วันสมโภชกฐิน ปราสาทหินพระปัจเจก สำนักสงฆ์วไลคีรี บ้านซับขอน ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี แสงทองอ่อนอาบฟ้า มายามเย็น แลเห็นเด่นไกล สำนักสงฆ์วไลคีรี ศรัทธาคนหลั่งไหลในไมตรี มหากฐินสามัคคี ณ ถิ่นธรรมงาม แสงธรรมเรืองรองกลางใจชน ดังมณีแห่งกุศลส่องทางบุญ วไลคีรีศรีสถาน พระธรรมค้ำจุน ปราสาทหินพระปัจเจก งามสมดุลดุจแดนธรรม น้อมกราบบารมีองค์หลวงพ่อแดง พระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ และคณะสงฆ์ที่มาร่วมในพิธีสมโภชกฐิน คณะเจ้าภาพและญาติธรรมเข้าร่วมในพิธี ความสำคัญของการฉลองกฐิน เป็นการสมโภชผ้ากฐินก่อนการถวาย เป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา และผู้คนในชุมชนให้รับรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีการถวายผ้ากฐิน ซึ่งเป็นพุทธบูชาใหญ่ประจำปี เป็นการรวมพลังศรัทธาของชุมชน ทุกคนที่มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐิน ผู้ร่วมขบวน หรือผู้มาช่วยงาน หรือผู้ที่อยู่แดนไกลที่มีจิตใจอันเป็นกุศล เป็นสัญลักษณ์ของการร่วมแรง ร่วมกาย ร่วมใจ เพื่อทำบุญร่วมกัน อันเป็นหัวใจของงานกฐิน ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกๆ ท่าน มวกเหล็กก็มีปราสาทหิน
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
Bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนะสัทธาโสธี ภวันตุเต